สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Identity V นะฮะ และในตอนนี้นะครับ เข้าเกมสักโอ้ยเอ็กคอร์ดอะไรไม่เนี่ยโอ้ย รอสักครู่นะฮะ เสียงดังไปหรือเปล่าวะ กิจกรรมอะไรก็ ไปดูกันเอานะถ้าใครเล่น <laughs> นี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะก็กลับมาเล่นใหม่แบบกากๆเลยอะ กดรับของก่อนนะฮะ โอเค วันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะไปเล่น กิจกรรมอะไรแม่ช่าง เล่นเป็น Survivor นะเป็นผู้รอดชีวิต โอเคฮะ เอา เริ่มสืบคดีกันเลย อาจจะมีกระตุกหน่อยนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะเราจะมาเล่นเป็นไอ้นี่แหละชาวสวนปะวะเนี่ยเอมมาวูด ทำอะไรได้วะ ช่างมันเราไม่ได้สนใจนะครับ เหลือเพื่อนไม่กดคนหนึ่งนะ ถ้าหากมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ นานแท้วะ นานจัดเลยอะไรวะเนี่ย เน็ต ก็ไม่ได้กากนะ ความทรงจำของลีโอเนี่ยด่านอะไรก็ไม่รู้ มาปุ๊บมาถึงเนี่ยเราวิ่งหานี่ก็อะไร เก้าอี้นะ เรานักทำลายเก้าอี้อยู่ไหนวะ ไปเจอหมอเจอหมอ ไปแล้วแล้วทำไมหมอไม่ขยับอ่ะ แต่เราไม่เจอเก้าอี้เลยนะเก้าอี้อยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว ทำลายไปหนึ่งนะ ฆาตกรฟังนะใช้เอา skill ฟังมาเหรอ ว่าแล้วผมเห็นใครอุ้ยกระตุก เก้าอี้ที่สอง ผมว่าต้องซ่อมเครื่องหน่อยแล้วอุ้ยเอาแล้วเครื่องอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ซ่อมเครื่องหน่อยแล้วเดี๋ยวแม่งจะไม่ทัน เอา เสร็จไปแล้วนะเครื่องหนึ่ง ฆาตกรตัวอะไรนี่ยังไม่เห็นเลยนะผมยังไม่เห็นเลยว่ามันตัวอะไร ไปเพื่อนวิ่งมาตัวอะไรวะ ตัวตลกนะฆาตกรเป็นตัวตลก ไม่เห็นเราหรือมันไล่เพื่อนวะเนี่ย ข้ามไปแล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันตีหมอได้คนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราเอาซ่อมเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันเอ้ย ถอดรหัสใช่ไหมถอดรหัสเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกัน เฮ้ยฆาตกรอยู่ข้างหน้า โอ้เกือบ เพื่อนเราโดนตีไปแล้วนะคนอีกคนหนึ่งอ่ะ ขอซ่อมเครื่องนี้เสร็จก่อนซ่อมเครื่องนี้เสร็จแล้วจะไปช่วยเพื่อนละครับ ถ้าโดนแขวนเอ้ยถ้าโดนมัดเก้าอี้นะ นึกว่า Dead by Daylight <laughs> อ้าวหมอฮิวตัวเองเสร็จแล้วนะครับ โลกอะกูโลกอะ ฆาตกรคนนี้นี่เขาฟังอย่างเดียวเลยนะเขาต้องเฮ้ย เพื่อนฮิวเสร็จแล้วหัวขโมยไม่มีใครโดนเจ็บนะครับ ก็รีบกดเกินไม่เห็นติด skill check เลย โอเคฮะเครื่องที่2เสร็จแล้วนะครับ เราวิ่งหาเครื่องที่3เครื่องที่3อยู่ตรงนู้น เอาเพื่อนโดนนู่นนู่นนู่นฆาตกรอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้ววิ่งติดอะไรเนี่ยไป โอเคเก้าอี้เนี่ย ขอพังเก้าอี้แป๊บนึง เรียบร้อย เอาไอ้เขาไม่เห็นฆาตกรอยู่ข้างหน้า โอเคฮะเรามาซ่อมเครื่องกันเลยฮะ ดูจากทรงเพื่อนไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ อยู่นี่นะเจอแล้วเฮ้ยตรงนู้นอ๋อเก้าอี้ นึกว่าฆาตกรแดงๆ <laughs> รีบกดเฮ้ย รีบกดเกิน เครื่องระเบิดเลย เอ้า <laughs> โอ้แล้วทีนี้ก็ไม่กด เอาเพื่อนเจ็บคนหนึ่งเนี่ยหัวขโมย เอากันเข้าไป ทั้งเพื่อนทั้งเราก็ระเบิดคู่ เอาล้มแล้วอยู่ไหนวะ ตรงนู้น โอเคฮะกดติดอยู่ เดี๋ยวซ่อมเครื่องนี้เสร็จแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ เรียบร้อยนะ เอาจะย่อทำไมวะวิ่งดิ โอเคนะเพื่อนโดนแขวนเอ้ยโดน เก้าอี้เครื่องนี้ใช่ไหม ฆาตกรมันยืนเฝ้าอ่ะ ดูดิ นักล่าไม่ยืนเฝ้าอ่ะสรุปมันนักล่าหรือฆาตกรวะนักล่านะ นักล่ามันยืนเฝ้าอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มันยืนเฝ้านะ เอาไงดี เอ้ยมันเห็นเรา ไปเพื่อน เพื่อนจะโดนปะวะ เพื่อนล้มคนหนึ่งแล้วล้มอีกแล้ว มันยกหรือเปล่า ซ่อมทันไหม โอเคฮะพังเก้าอี้แล้ว สวยสวย หลุดเปล่าเพื่อนหลุดปะเนี่ยดิ้นหลุดปะเนี่ย เก้าอี้ตรงนู้นมีนี่หว่า หลุดปะเนี่ยหลุดครับโอเคสวย เอาเพื่อนโดนไล่แล้ว ไหนวะเก้าอี้อ๋อตรงนี้นี่ เราพังเก้าอี้ ต่อนะนี่มันไล่เพื่อนอยู่ ไล่เราแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ ล่วง ช่วยฉันหน่อย กดก่อนนะฮะ เก้าอี้พังแล้วใช่ไหม ตรงไหนวะโอ้ตรงนู้นมีนี่หว่าหลุดเปล่าวะหลุดเปล่า ทันไหม ไม่ทันนะครับ มาช่วยฉันหน่อย เพื่อนอยู่ไหนกันวะ นู้นหนึ่งคนสองคน สามคนอยู่โซนนู้นกันหมดเลย แล้วทำไมไม่ฮิวหัวขโมยอ่ะคนหนึ่งอ่ะ Help me เพื่อนมาช่วยหน่อยดิ โอเคสวยสวย โอเคขอบคุณครับฮิวเลยฮิวเลย ฮิวดิ เอา ฮิวเลยโอเค เราจะพังเก้าอี้นี้ต่อ เอาใครล้มอีก เพื่อนล้ม โอเคฮะไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อนตายหาหมด อยู่ไหนวะ อ้าวไปแล้วไปหวันแล้วครับ เอาเพื่อนซ่อมไฟหมดแล้วนี่หว่าเรา ไปเปิดประตูได้นี่ใช่ไหม ฆาตกรมาปะวะ เพื่อนซ่อมไฟหมดแล้วเราหาประตูดีกว่า เอ้ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้ทางลับของไอ้เกมนี้มันอยู่ตรงไหนนะ พาเดินมามั่วเลย ประตูอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยตกใจเลยว่าฆาตกร นี่เจอแล้ว ชิบหาย จุกไปเพื่อนจุกไป เฮ้ย จะรอดป่ะวะเนี่ยน่าจะรอดนะเพื่อนเสร็จแล้วมั้งนี่ โอเคแทงให้เพื่อนก่อนแทงให้เพื่อนก่อนทีนึง โอเคแทงให้เพื่อนก่อนทีนึง หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> ออกไหม โอเค รอดนะครับผม เราไปดูคะแนนกันดีกว่า ชนะนะหลบหนีมากกว่า2คน11,285ครับอ้าว โอ้เพื่อนคนอื่นได้แค่นี้เองฆาตกรได้ 7,800 โอเค จบดีกว่า เรียบร้อยนะครับ อุ๊ยได้อะไรมาได้รับเมล็ดนะ อันนี้มันเป็นกิจกรรมอยู่ไหนวะ กิจกรรมอันนี้ใช่ไหมขอพูดกิจกรรมสักนิดหนึ่งนะฮะ ช่วยกันป่านี้ดัน นี่ฮะเราได้เมล็ดพันธุ์มาใช่ไหมเราก็มากดที่แล้วเราก็คลิกปลูกต้นไม้ ปลูกยังวะ รดน้ำหนึ่งรอบ เรามีน้ำ3หยดนะโอเคลดไป3หยดเลย ได้เพชรมา10อันนะครับ แล้วเราก็ได้รางวัลอะไรสักอย่างเนี่ยพวกเนี้ย ได้ยังอะ ยังไม่ได้นะเพราะยังไม่เต็มขีดเลยเพิ่งได้แค่รางวัลได้20ช่างมัน รอสำรวจสักครู่เนี่ย แล้วก็หมุน โอเคบรรเลงเพลงเลยครับ เรียบร้อยฮะได้ชิ้นส่วนนี้มาความทรงจำอีก10แล้วก็ได้ ก็คือถ้าเราสำรวจครบ11ครั้งนะเราจะได้เนี่ยกรอบรูปอะกรอบใบไม้นี่ครับ โอเคช่างมัน เรียบร้อยนะฮะก็จบกันไปแล้ว นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ See you again next time ครับผมบ๊ายบาย